ครับ ครับวันนี้ก็ มาเปิดการอบรม พนักงานพัฒนาธุรกิจของธกส.จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับการ กำกับดูแลแล้ว ก็พัฒนาสหกรณ์การเกษตรที่เป็นลูกค้าของธกส.นะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยนะครับทางรัฐบาลเองเนี่ย ให้ความสำคัญกับการใช้ระบบสหกรณ์ในการ มาเป็น กลไกสำคัญในการดูแลเรื่องการรวบรวมข้าว ของเกษตรกรนะครับ ซึ่ง เมื่อ วานนะครับเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งไปรับนโยบาย เรื่องการเตรียมวงเงินกู้นะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรสถาบันเกษตรกรก็คือสหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะครับ ขอเงินกู้ไป รวบรวมข้าวนะซึ่งจะออกในฤดูกาลผลิตใหม่เนี่ยนะครับ โดยตอนนี้ธกส.เองทั้งระบบเนี่ยได้เตรียม วงเงินกู้ไว้ประมาณ 20,000 ล้านนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยนำไปเป็นทุนในการรวบรวมข้าวซื้อข้าวจากสมาชิกนะครับในอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 1ต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ รัฐบาลดูแลให้ถูกนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น ทุนในการรับซื้อข้าวนะครับ ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์เองนะขณะนี้